สวัสดีครับ
ครับผมล่าสุดเพิ่ง rebound อี พี สุดท้ายกับแฟนๆเออเป็นไงบ้าง
ครับผม โอ้รู้สึก รู้สึกใจหายเพราะแบบจบไวมาก เพราะเขาฉายแบบอาทิตย์ละสอง อี พี ก็เลยแบบจบไวครับ รู้สึก อ่า ก็ขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับที่แบบช่วยกันปั่นเทรนแล้วก็ดูมาตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายครับผม แล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาหาใน Final อี พี งานที่เราไปดูด้วยกันพร้อมกันครับผม
ตอนดูด้วยกันกับแฟนๆตอน อี พี หนึ่งกับ อี พี Final มันต่างกันเยอะขนาดไหน
ต่างเหมือน อี พี หนึ่งไม่ได้คิดอะไรมาก เหมือนเราก็ก็ได้มาเจอแฟนๆ มาเปิดตัวละครในแต่ละตัวอะไรเงี้ย แต่พอ Final อี พี จะเป็นแบบเหมือนเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอะไรก็แบบเออแต่ละซีนซึ่งซีนเนี่ยก็มีดราม่าด้วยใน อี พี สุดท้ายครับผมก็ก็เศร้าดี
เออ
<laughs> ก็เศร้าดีครับ
อ่าใจหายไหม
ใจหายใจหายครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงคะพอดูดูกับแฟนๆแฟนๆแบบ reaction แฟน
โอ้โหคือ reaction คือดังมาก คือ แล้วแบบมันจะมีซีนสุดท้ายนี่คือเขินมากครับ
ๆเราดราม่ากับที่เอ่อกับปิงเป็นดราม่าแรกไหม
อ๋อไม่ครับจริง
ที่แบบร้องไห้แบบร้องไห้ทั้งคู่อย่างเงี้ย
อ๋อก็ถือว่า ถือว่าแรกๆเลยครับผมเพราะเหมือนแต่เรื่องที่ผ่านมาจะเป็นลุคที่โตกว่านี้หรือว่าแบบเออไปไป part ครอบครัวมากกว่าไม่ได้มาร้องไห้ใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเล่นกับชีวิตจริงด้วยนะเล่นกับบาสอะไร
ใช่เล่นบาสก็เข้าทางครับ
เออมีแบบลูกดังนะ
ใช่
กี่เทคคะนั้น
ก็หลาย take อยู่ครับเพราะหลาย cut แล้วก็เมื่อยด้วย <laughs> วันนั้น
เออแต่ว่าเป็นเรา
เหนื่อยเหนื่อยแต่เหนื่อยใช่
แดงดังเองเลยเออ
ครับผม
อ่าเอาละอ่ะพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงจุดสอง
อ๋อดูแบบสองละครครับผม
ซีนที่แบบค่อนข้างที่จะโด่งดังเลยแฟนๆแบบพูดถึงค่อนข้างมากเนาะที่พุ่งเข้าไปต่อย คุณชวิตอ่าซีนนะ
อ๋อ คือไปต่อยอ่าสลัดสลัด
เลยค่ะ ใช่อ่า
ครับผม ก็ แต่ก่อนหน้านั้นมีมีเรื่องนะเพราะผมวิ่งล้มหน้าประตูเลยมีแผล
อ่าใช่ อ่า
ครับผมเลยได้แค่นั้น <laughs> จริงๆอยากพุ่งเข้าไปแรงกว่านี้ครับผมแต่ได้แค่นั้นจริงๆ ถือว่าแบบสนุกครับซีนนั้นมัน เป็นซีนอารมณ์แรกๆของมีนเลยที่แบบว่ามาระเบิดอารมณ์อะไรแบบนี้ครับผมถือว่าแบบ พี่จ๋าก็มาบีฟมาแบบว่าผู้ช่วยอะไรก็มาช่วยกันบีฟก่อนเข้าซีนนี้ครับผมเป็นถือว่าเป็นซีนที่แบบ ทุกคนแบบช่วยกันได้ดีมากครับ
แล้วแบบซีนนี้ก็ถือว่าแบบได้รับคำชมเยอะเลยนะในในในเนี่ย
อ่าขอบคุณครับ
ถือว่าตกเป็นแฟนละครได้เยอะเลย
ครับ
แต่ก็ยังไม่หายไปไหนโผล่มาในพรชีวัน
เออเรายังมี
ใช่เพราะแบบ part ครอบครัวอยู่พรชีวันครับ ก็เป็นชีวิตที่แบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วครับ
อ่า เราถอดเขี้ยวเล็บแล้วเนาะเราแบบ
ซ่อนซ่อน
ตอนตายยังซ่อนอยู่
ซ่อนซ่อน
<laughs> ไม่ถอดด้วย
<laughs>
กับ ใน part ของอะไรนะน้องน้องเอ่อ ชีวาเป็นพี่ชายของชีวา
ใช่ครับชีวา เป็น part พี่ชายก็คือชีวานี่จะโผล่มาตอนหลังๆของดุจอัปสรแล้วก็พอไป part เนี่ยเหมือนชีวาโดน โดนทวดอ่อนแบบให้จับคู่กับอ่าคุณสรุต ก็คือพี่ก้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ตามเรื่องนะครับของเขาพลาดมาอะไรเงี้ยซึ่งเราน้องสาวเราเคยโดนแบบสลัดจะข่มขืนแล้วอะไรเงี้ยเราเลยแบบเป็น safe zone ให้น้องสาวดีกว่าเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับผมแต่ผมชอบนะซีนอะไรแบบนี้ แบบ part ครอบครัวอะไรเงี้ย
เพราะเราเรามีน้องสาวตั้งสี่คนเลยนะ
อบอุ่น
ไม่สามคนใช่ไหม
ไม่คือหลายคนครับแต่เขาเป็นผู้ชายคนเดียวในเทว
อ่า อ่า
หลายคนเลย
เออ
และในใน part ของพรชีวันเราแบบเป็นยังไงบ้างคะเราการทำงานในแก๊งพรชีวัน
ครับผมก็ได้ร่วมงานกับอ่าพี่ก้าวพีพีแล้วก็นักแสดงของพรชีวันด้วยครับผมก็อ่า มีจริงๆมีติตาก็คือจริงๆเห็นหลายๆคนครับหลายๆคู่เลยที่มาโผล่เรื่องที่ห้าครับผม
นอกจากนี้แล้วพี่มีนมีอะไรให้เราติดตามอีกบ้างคะ
ครับผมก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผมแข่งบาสครับผม
เออ
อันนี้ on วันไหนครับ
วันนี้นะครับตอนนี้เลยครับไลฟ์
เอาวันนี้โอเค on อยู่อ่ะ on ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์ด้วยครับมีไลฟ์ด้วยครับ
โอเคครับ ครับผมเสาร์อาทิตย์ผมแข่งบาสครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตครับผมยังไม่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า confirm อะไรบ้างครับผม
อ๋อแล้วแฟนๆสามารถไปเชียร์ไปเชียร์ได้
อ๋อสามารถมาเชียร์ได้ครับผมอ่านักศึกษานักเรียนเข้าฟรีครับนอกนั้นคนละร้อยครับ
เออ
พูดจริงพูดจริง
เออโปรโมทเลยโปรโมทเลยว่าเรายังไงที่ไหนยังไงครับ
ตัวคนละร้อย ครับผมก็สนามนิมิบุตรครับผมลง เอ็ม อาร์ ที สนามกีฬาแห่งชาติใช่ไหมเขาสนามกีฬาครับผม
ใช่ใช่ใช่
บี ที เอส บี ที เอส ครับผม เอ็ม อาร์ ที อะไรโทษ ผมไม่ไม่ขึ้นนานแล้วโทษครับ
เออโอเค
อันนี้เป็นนัดแมตช์อะไรคะกระชับมิตรหรือว่าอะไร
ไม่อันนี้รอบชิงนะครับรอบชิงครับแข่งกับพี่กระทิงขุนนรงค์พี่ชายสุดที่รักของผม
แปลว่าแฟนๆที่ไปนี่จะได้เห็นเราด้วยตาเนื้อในการใส่ชุดเล่นบาส
ใช่ครับผม
แปลว่าต้องไปพลาดไม่ได้แล้ว
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ